เฮ็ดแล้วล่ะจ้า นี่แหละค่ะ จุนตำซั่วหมูยอนะคะเนาะ ขนมจีนก็บ่เป็นเส้นแล้วจ้า มันอ่อนค่ะ ขนมจีนโซเมียนค่ะ มาจ้ะ มากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้หน้าหนาวค่ะ จุนออกไปดื่มกับแฟนจุนค่ะ นี่แหละค่ะ จุนตำเอิ่มตำซั่วหมูยอค่ะ แต่ว่าเส้นขนมจีนโซเมียนมันขาดแล้วบ่เป็นหยังค่ะ ที่จุนต้มไว้ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สี่โมงห้าสิบนาที The time now ten minutes to five p m. I'm gonna have um spicy rice vermicelli noodle, yeah, mixed with uh, Vietnamese style pork sausage. Come and enjoy with me. Today very cold because it's snowing still. Come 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 มาจ้ะ มันก็เป็นเส้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็กินได้คือเก่า อยู่เมืองนอกสิทิ้งของก็บ่ได้ค่ะ <laughs> เส้นโซเมียน มาค่ะมาอืมหอม <laughs> หอมปลาแดก <laughs> จริงๆเมื่อเช้าจุนตื่นมา จุนอยากกินอันต้มเลือดหมูค่ะ ว่างวันศุกร์ไปมัคคาโดนา จุนได้แค่อันหม่ามเนาะค่ะแม่นเขาเอิ้นว่าหม่ามบ่เสี่ยงจี้ค่ะเสี่ยงจี้จุนได้เสี่ยงจี้แล้วจุนก็ได้เลือดหมูมาจากร้านจีนแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วบัดที่นี้จุนบ่เห็นตับหมูค่ะ <laughs> จุนว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจุนสิสิเฮ็ดกินค่ะเกาเหลาเลือดหมูอากาศมันหนาวพี่น้อง อยากจะกินอีหยังร้อนๆอืมอืมแซ่บคือเก่าพอแฟนจุนย่างข้ามถนนไปส่งได้หน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> พวกจุนก็ออกไปร้านจีนค่ะ ไปนั่งดื่มค่ะสองแก้ว หนาวค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะ ไลฟ์สไตล์ของคนสเปนก็จะประมาณนี้ คนสเปนเพิ่นบ่บ่มักอยู่ในบ้านไหมคะ ถึงเวลา พินโชสิค่ะ pincho time หรือ tapas เนี่ย เพิ่นก็สิออกไปสังสรรค์กับหมู่แก้วสองแก้วนั่งเว้ากันไหมค่ะ อืม outdoor เพิ่นมักแบบนั้นค่ะ อืม สวัสดีแฟนจูนตามเคยค่ะ กินอยู่ข้างใน กินสเต็กงัวมื้อนี้ <laughs> สเต็กเนื้อวัวเด็กน้อยมาอยู่นำตะวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะนางมันเลยออกไปแล่นอยู่มื้อนี้วันอาทิตย์นางว่าเดี๋ยวจักหน่อยฉันสิออกไปแล่นนางว่าหมูยอแฟนจูนมักออกกำลังกายอืมแซ่บค่ะ ตอนแรกมีน้ำอยู่ค่ะ ขนมจีนดูดไปหมดแล้วบักนาว หมูยอที่จูนเฮ็ดเองอะค่ะ เมื่อเช้าจูนตื่นไวค่ะหกโมงเช้า ยังมืดอยู่ คันจูนนอนไวจูนสิตื่นไว ถึงจูนนอนสายจูนก็ตื่นไวอยู่ค่ะ คันจูนนอนเที่ยงคืนจูนตื่นประมาณหกโมงเช้าค่ะ ก่อนสิหกโมงเช้าสิลุกแล้ว คันนอนตีสองตีสามจั่งซี้ประมาณเก้าโมงเช้าจูนก็ตื่นแล้วค่ะ วันหยุดเนาะค่ะเนาะ แฟนจูนยังบ่ได้ตื่นเก้าโมงพู้นล่ะจูนไปปลุก บอกว่าหิมะตกจูนว่าจั่งซี้ หิมะลงประมาณเก้าโมงเช้าค่ะมื้อนี้ เวลาจ้องแบบนี้ จูนเบิ่งว่าวิดีโอจูนเดินบ่ ขนมจีนดูดน้ำหมด เส้นโซเมียน เส้นห่อขนมจีนจูนมันเหลือหลายค่ะเพราะว่าจูนซื้อมาจากมาดริดครั้งที่จูนไปเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่ซื้อมาจากร้านร้านคนเวียดนามอ่ะที่สั่งออนไลน์บ่ได้ใช้อยู่ค่ะ สิกินล็อตนี้ให้หมดก่อน ซื้อของมาหลาย <laughs> ซื้อมาเก็บไว้ อืม พริกหัก ค่ะ ได้ดีมันสดมันแซ่บ ถึงมันสิหืนมันก็แซ่บจ้ะ แช่เย็นๆมันก็แซ่บ จุนซั่วซั่วใส่หัวเซเลอรี่ค่ะ น้ำจิ้มซัมจังทำเอง My homemade ซัมจัง sauce <laughs> จูนอยากจะกินแบบนี้ เอาลืมเอาพริกมา เผ็ด จุนมากมากเป็นหยังก็เป็นคนมักฮอแถวบุ เกาหลีนี่จุนมากครับ อันนี้พอแล้วค่ะ ไม่แตกแล้ว เพราะว่าใส่ซอนแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันสิเสียค่ะ หอม หอมน้ำมันงา จุดมักห่อ ผักหลายๆนี่เว้ย <laughs> มักอาหารเกาหลีค่ะกินนะ เฮ็ดกินเอง พอมาพ้อแฟนคนนี้ ก็เฮ็ดงานต่างประเทศเนาะค่ะก็ได้บินไปนำกันหลายหม้อง แฟนหนูก็มักกิน คันเวลาเราบินไปหลายประเทศเราก็กินอาหารประเทศนั้นๆไหมคะอืม ไปกรุงเทพ พวกจุนบ่เคยไปกินดอกร้านอาหารอันสเปน แต่ไปฟิลิปปินส์ เคยไปกินอยู่ค่ะอยู่ใกล้โรงแรมก็เลยไปกินอาหารสเปน มันคนมักเฮ็ดกับข้าว มันขึ้นมากินอาหารหลายประเทศ จุนกินได้หมดทุกอย่างแหละ แต่บ่กินเนื้องัว บ่กินปลาไหล <laughs> อาหารญี่ปุ่นก็บ่กินปลาไหลซื่อๆไม่กินเนื้อวัวไม่กินปลาไหลไม่กินปลาช่อน อย่างอื่นก็กินได้หมด จุนต้มโดนพอจ้ะ เส้นมันเลยหัก เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงจุนก็กินอันเก่าละค่ะถ้วยที่จุนเหลือไว้ อันใดพอเก็บได้ก็เก็บค่ะอันใดบ่พอเก็บก็บ่ต้องเก็บค่ะ ครับอืม แซ่บกินให้หมดก่อน ซัมจัง คันผู้ใดได้สูตรซัมจังบอกจูนเด้อค่ะ แต่อยู่กรุงเทพมันมีขายต่างหากค่ะซ้ำจำอืม อยู่พี้บ่มีหรอก มีแต่แบบนี้เป็น soybean paste ค่ะอืมแล้วเรามาปรุงเอง โอ้เวลาไปไสแล้ว โอเคแล้วค่ะจูนอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราพบกันเนาะค่ะเดี๋ยวคันคันจูนเฮ็ดอัน เกาเหลารสหมูค่ะมื้ออื่น เพราะว่าเครื่องมันพร้อมแล้วเหลือแต่ตับหมูอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ